จริงผมซ้อมไปนิดนึงแล้วก็จะสรุปให้ฟังว่าประมาณว่าโลกโลกโลกของเรานะครับอากาศมันร้อนขึ้นเนาะแล้วก็มีประชาคนเอ้ยประชากรขึ้นมาจากดินครับเราจะเรียกพวกเขาว่า visitor หรือว่าผู้มาเยือนนั่นแหละครับผมลุงหน้าเขียวๆนะครับจะแปลงร่างบ่อ โอ้ ให้น้ามี tutorial มันครับ เราต้องพากย์เสียงนักพากย์แต่ละคนปะฉันรู้ว่าคุณอ๋อ <laughs> กัดฟันกัดฟัน <laughs> ญาติของฉันนะไม่แน่ใจว่าทำไมเราถึงอยู่คนเดียวไม่ได้ <laughs> ลุงบอกดื่มเบียร์ลูกจะได้หลับสบาย แล้วก๊อปเสมือนเลยน่าเกลียด <laughs> น่าเกลียด เมื่อกี้เหมือนสุดเลย คุณต้องทายทอยลูกต่อยเฮ้ย <laughs> บอกว่าอยากขอหมอรำ
ไอ้ไอ้ขอหมอลำหนะคะ
บอกว่าอยากขอหมอรำ เอ่อมาเบิล หินอ่อน <laughs> มันเชื่อได้วะเนี่ยลูกหินของฉันอะไรวะงงแบบว่าสัญลักษณ์ที่แบบว่าบอกว่าพวกเขาพวกเขาเป็นผู้มาเยือนครับผมก็คือพวกเขาจะแบบว่าแปรงฟันดีมากครับผมเพราะว่าฟันขาวเวอร์เลยครับผม อันนี้มันจะสังเกตง่ายไปไหมครับ <laughs> มาเบลยิ้มหน่อยครับฟันขาวหน่อยครับขอเช็ค ให้อยู่ต่อไหมครับ อ๋อฉันเพิ่งไปทำฟันมาใหม่ค่ะมันไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาอยู่ที่มันเรียงสวยหรือเปล่าขอดูหน่อย ฮึบโอ้ คือมันไม่ใช่ขาวแม่มันเรียงสวยแบบโอ้โหมันเพิ่งถอดเหล็กมาเลยอะนานี้ เฮ้ยไงจ๊ะไม่ได้เจอกันนานเลยอะชีวิตเป็นไงบ้างครับมึงใครเนี่ย